จบการศึกษาสูงไม่ได้เป็นมาตรวัดความสำเร็จในชีวิต เรียนเก่งมากมาย มีทักษะในการเรียนเก่งมากๆ ดีมากๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะเป็นคนประสบความสำเร็จ หรือไม่ได้การันตีความสำเร็จนั่นเองค่ะ หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเพื่อนฉันคนนี้เก่งจังเลย แต่ทำไมเวลาใช้ชีวิตจริงๆ เขากลับไม่ประสบความสำเร็จ แล้วในขณะที่เพื่อนบางคนเขาไม่ได้เรียนเก่ง เขาไม่ได้เป็นคนเรียนดี เขาไม่ได้มีฐานะที่ดีที่บ้าน แต่สุดท้ายแล้ว จบออกมาทำงานเขากลับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ อะไรคือสิ่งที่จะการันตีความสำเร็จ หนึ่งในนั้นที่เป็นตัวการันตีความสำเร็จคือทักษะการใช้ชีวิตค่ะ ซึ่งทักษะการใช้ชีวิตไม่มีในบทเรียนนะคะ บทเรียนเมืองไทยไม่ได้บอกว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนถึงประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่แล้วนั้นเน้นไปด้านความรู้ ด้านวิชาการ จบออกมาแล้วหลายคนเรียนเก่ง แต่ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ ตัดสินใจเองไม่เป็น มีความกลัวในการลองสิ่งใหม่ๆ ไม่คิดที่จะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ หรือไม่สามารถมีความสุขด้วยตัวของคุณเองได้ คุณก็มีสิทธิ์ล้มเหลวค่ะ Success Podcast จากพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ มาแบ่งปันทักษะการใช้ชีวิตที่คนสำเร็จต้องมีค่ะ และโลกทุกวันนี้การแข่งขันสูง การเปรียบเทียบก็สูง คนที่ประสบความสำเร็จให้เราเห็นก็มีเยอะ คนที่จมอยู่กับที่ก็มีมากมายค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเป็นคนสำเร็จ ทักษะการใช้ชีวิต
7 ข้อนี้ค่ะ
ลองนำไปปรับใช้นะคะ พี่เชื่อว่าจะทำให้คุณขยับจากความเป็นอยู่เดิมๆ เป็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ค่ะ ทักษะข้อแรกสำคัญที่สุดเลยนะคะ มีความสุขด้วยตัวของคุณเองให้ได้ เรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวเองค่ะ อย่าให้ความสุขของคุณต้องขึ้นกับใครบางคน อย่าให้มีใครมาบอกว่าวันนี้คุณแต่งตัวสวย แล้วคุณค่อยมีความสุข อย่าให้มีใครมาบอกว่า เอ้ยเธอตัดผมทรงนี้เธอดีมากๆ เธอดูดีมากๆ แล้วถึงจะมั่นใจตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจไปแล้ว คุณต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งนั้น ความสุขของคุณสร้างได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ต้องจำคำนี้ไว้นะคะ ไม่งั้นคุณเจอสิ่งรอบข้างมากระทบ คุณเริ่มต้นออนไลน์ใหม่ๆ แค่เพื่อนสนิทบอกว่า เฮ้ย เธอไลฟ์สดออกมาแล้วดูไม่ดีเลย เฮ้ย เธอทำคลิปแล้วเนี่ย มันเรียวเกินไป มันดูจริงเกินไป เธอต้องเฟกนิดหน่อยนะ เราก็รู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาทันที หรือความสุขของคุณต้องขึ้นกับตัวคุณเป็นหลักเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าองค์ประกอบด้านข้าง จะไม่ใช่องค์ประกอบของความสุขของคุณนะคะ มันช่วยให้คุณมีความสุขเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สิ่งแวดล้อม คนรอบข้างทำให้ความสุขของคุณหายไปได้ แสดงว่าคุณกำลังมีความทุกข์เพราะคนอื่น ไม่ได้มีความทุกข์เพราะตัวของคุณเอง ไม่ได้มีความสุขเพราะตัวของคุณเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ เรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวของคุณเองให้ได้ก่อนค่ะ ลองฝึกนะคะ เพราะว่าพี่ขึ้นต้นด้วยคำว่าทักษะการใช้ชีวิต เมื่อไหร่ที่มันเป็นทักษะ แสดงว่าคุณเรียนรู้และคุณฝึกได้ค่ะ ข้อที่2ค่ะ สำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะ คือการจัดการกับความกลัวค่ะ คนสำเร็จไม่มีใครไม่เคยผ่านความกลัวนะคะ หลายคนคิดว่าที่เขาเก่งที่เขาทำได้ที่เขาประสบความสำเร็จได้ ที่เขากล้าที่จะไปยืนพูดหน้าห้องเนี่ย เพราะเขาไม่กลัว เขากล้าทำแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ค่ะ ถ้าฟังผู้ประสบความสำเร็จหลายคน ถ้าใครเคยอ่านเบื้องหลังความสำเร็จของเขา ประวัติของเขาจะรู้ว่าคนเหล่านั้นล้วนผ่านความกลัวค่ะ คนสำเร็จทำทั้งที่กลัว เมื่อวันที่เขาสามารถทะลุความกลัวไปได้ ความสำเร็จถึงเกิดขึ้น แต่คนหลายคนค่ะ เมื่อมีความกลัวเกิดขึ้น ความกลัวนั้นยังไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ผู้ฟังอาจจะคิดไปก่อน คุณอาจจะแค่คิดไปล่วงหน้า ว่าน่าจะเกิดแบบนั้น น่าจะเกิดแบบนี้ แล้วคุณกลัว หลังจากนั้นคุณก็ไม่กล้าที่จะทำ แต่คนสำเร็จค่ะ เขาอาจจะคิดเหมือนกัน แต่เขากล้าที่จะทำทั้งที่กลัว กล้าที่จะทำทั้งที่กลัวค่ะ เขาเลยเจอความสำเร็จ เพราะฉะนั้นทักษะหนึ่งในการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จ คือทักษะที่คุณจะต้องจัดการกับความกลัวของคุณให้ได้นั่นเองค่ะ ทักษะที่3 มี mindset ของคนสำเร็จ mindset คือความคิด คือการจัดการกับความคิด คือทักษะเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เมื่อเจอเรื่องราวที่ยาก คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ยมันยากเกินไป ฉันคงทำไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าคุณต้องการเป็นคนสำเร็จ หรือที่คนสำเร็จเขาคิดกัน เขาเจอเรื่องยาก เขาก็แค่เรียนรู้ว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เขาทำสำเร็จได้ คนสำเร็จเมื่อเจอเรื่องราวใหม่ๆ หรือเรื่องที่ยาก เขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องยากนั่นแหละในช่วงแรก แต่เขาไม่ได้คิดว่ายากฉันคงทำไม่ได้ เขาคิดแค่ว่าอ๋อมันยาก ฉันจะต้องเรียนรู้จากที่ไหนล่ะ ฉันจะต้องไปเรียนรู้กับใคร ฉันจะต้องฝึกฝนทักษะไหน เพื่อที่จะทำให้สำเร็จให้ได้ เห็นไหมคะว่าแค่เขาคิดต่างกันเท่านั้นเองค่ะ เขาอาจจะรู้สึกยากเหมือนกัน แต่วิธีคิดของเขาต่างกัน คนหนึ่งคิดว่ายาก ฉันคงทำไม่ได้ มันจะจบทันทีค่ะ แต่คนหนึ่งคิดว่ายาก เอ๊ะ ฉันจะต้องมีวิธีแบบไหน ฉันจะต้องเรียนรู้ที่ไหน ฉันจะต้องฝึกทักษะที่ไหน ฉันถึงจะสำเร็จ เพราะฉะนั้น mindset ของคนสำเร็จ คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ และก็ฝึกมันซ้ำๆ เพื่อให้คุณมี mindset ของคนสำเร็จค่ะ ทักษะที่ 4 รู้จักตัวเอง รู้จักคนอื่น ในแบบของเขาและในแบบของเรา หลายคนไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนสำเร็จแล้วรู้สึกว่าเราด้อยกว่า เมื่อไหร่ที่เปรียบเทียบเราจะเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่าดีกว่าเสมอ เปรียบเทียบเสร็จแล้วก็เลยคิดว่าอ๋อชะตาฉันเป็นแบบนี้ ฉันเกิดมาเป็นคนจน ฉันมีฐานะทางบ้านไม่ดี ฉันมีการศึกษาไม่สูง ฉันคงไม่สำเร็จเท่าเขา แต่ให้รู้ว่า เขาก็เป็นแบบเขา เราก็เป็นแบบเรา คุณก็มีข้อดีของคุณค่ะ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่คุณชำนาญเชี่ยวชาญ เขาก็อาจจะมีอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่มีใครเก่งกว่าใคร ฉันเก่งในแบบของฉัน คุณเก่งในแบบของคุณ รู้จักตัวเอง แล้วเก่งในแบบฉัน มีเรื่องไหนบ้างที่ฉันเก่งอยู่แล้ว ฉันใช้มันเต็มที่ ทำมันเต็มที่ มีเรื่องไหนบ้างที่ยังเป็นข้อด้อยหรือจุดอ่อน เรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอด ไม่ได้เรียนรู้เพื่อทับถมตัวเองค่ะ นั่นคือเรียกว่ารู้จักตัวเอง รู้จักคนอื่นในแบบที่เขาเป็น และในแบบที่เราเป็นค่ะ ทักษะที่ 5 เรียนรู้ทักษะของการรู้จักปฏิเสธค่ะ ในชีวิตของคนเราบางครั้งมีใครหลายคนค่ะ ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ กลัวเขาโกรธ กลัวเขาไม่ถูกใจ กลัวเขาไม่สบายใจ ในขณะที่รับมาแล้วเรากลับไม่สบายใจ เรากลับต้องมาเครียด เรากลับมาต้องมีภาระเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นน้องในที่ทำงานหนึ่ง แล้วมีเพื่อน มีรุ่นพี่ มีหัวหน้า ฝากงานให้คุณทำบ่อยๆ ในขณะที่ตัวคุณเองก็งานล้นมือ ทำงานของตนเองไม่ทัน แต่ไม่กล้าที่จะปฏิเสธเมื่อหัวหน้าเพิ่มงานให้คุณ หรือเพื่อนๆ หรือรุ่นพี่ ขอให้คุณช่วยทำงาน ถ้ามันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นครั้งเดียว ครั้งต่อไปคุณกล้าปฏิเสธ ก็อาจจะไม่เกิดผลเสียมากนัก แต่ถ้าทุกครั้งคุณไม่กล้าปฏิเสธเลย อย่าลืมว่าถ้าคุณไม่กล้าปฏิเสธในทุกๆครั้ง ความเครียดจะเกิดกับคุณค่ะ ผลเสียก็จะเกิดกับงานของคุณด้วย ทำให้คุณทำงานล่าช้า คุณก็อาจจะกลายเป็นคนที่ทำงานไม่เสร็จ ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ใช้เวลาไม่เกิดประโยชน์ หรือบริหารจัดการเวลาบริหารจัดการงานไม่เป็น ผลเสียต่องานของคุณ จนถึงขนาดว่าคุณอาจจะเบื่องานนั้นไปเลย อยากจะหนีหายจากงานนี้ไปเลย แล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่ ด้วยความคาดหวังว่าจะไม่เจอแบบนี้อีก แต่ไม่ใช่เลยค่ะ คุณอาจจะเจอในที่ใหม่อีก มันต้องปรับที่คุณค่ะ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ เรียนรู้ทักษะของการปฏิเสธให้ได้ค่ะ ทักษะที่ 6 ซึ่งถามว่าจำเป็นไหม ก็จำเป็นอีกเช่นเดียวกันค่ะ คือทักษะของการตัดสินใจ รู้ไหมว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร ถ้าคุณตัดสินใจเป็น ทุกครั้งของการเปลี่ยนแปลงเกิดจากการตัดสินใจทั้งนั้นค่ะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีทักษะของการตัดสินใจที่ดี คุณจะรู้เองว่าชีวิตคุณดีขึ้นตลอดเวลาค่ะ หลายคนพลาดโอกาสดีๆ แค่ไม่กล้าตัดสินใจ กลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าให้โอกาสตัวเอง ไม่กล้าที่จะลองผิดลองถูก แต่ถ้าคุณตัดสินใจดี คุณเข้าใจเรื่องทักษะการตัดสินใจ ทุกครั้งที่มีการตัดสินใจเกิดขึ้น คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ แสดงว่าคุณเรียนรู้เรื่องการตัดสินใจค่ะ ทุกครั้งของการตัดสินใจมันมีทั้งบวกและลบเสมอในผลของมัน ถ้าคุณเรียนรู้ว่าถ้าตัดสินใจครั้งนี้ ผลที่ได้เป็นบวกมันจะดีแบบไหน ถ้าการตัดสินใจครั้งนี้ ผลที่ได้เป็นลบจะเกิดอะไรกับคุณได้บ้าง ถ้าคุณเรียนรู้เรื่องราวแบบนี้ชัดเจนค่ะ การตัดสินใจที่ดีนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนค่ะ แล้วถ้าวันนี้คุณไม่ตัดสินใจล่ะ คุณคิดว่าฉันก็มีงานประจำทำอยู่แล้ว ฉันมีงานที่มั่นคงอยู่แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องตัดสินใจอะไรใหม่อีกแล้ว เมื่อไหร่ที่คุณคิดแบบเดิม อยู่แบบเดิม คุณมีแต่วิ่งถอยหลังนะคะ ไม่ได้เดินถอยหลังด้วย คือวิ่งถอยหลังเลยค่ะ เพราะโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก โลกเปลี่ยนไปเร็วมาก ถ้าคุณไม่มีการตัดสินใจใหม่ๆ คุณจะหยุดอยู่กับที่ดีที่สุดแล้ว หรือไม่ก็ถอยหลังไปค่ะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเป็นทักษะจำเป็นของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ และสุดท้ายค่ะ เป็นทักษะการฟัง หลายคนเข้าใจว่าที่ฉันไม่เก่ง เพราะฉันพูดไม่เก่ง ที่ฉันนำเสนออะไรไม่ได้ เพราะฉันพูดไม่เก่ง ที่ฉันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉันพูดไม่เก่ง แต่อย่าลืมว่าการสื่อสารมีสองทางเสมอนะคะ ถ้าคุณเก่งพูด เก่งการนำเสนอ แต่คุณฟังไม่เป็น คุณก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ คนที่จะทำงานกับคนอื่นได้ดี ประสานงานกับคนอื่นได้ดี สื่อสารกับคนอื่นได้ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นงานขาย เป็นหัวหน้างาน เป็นลูกน้อง เป็นเพื่อนร่วมทีม คุณต้องมีทักษะหนึ่งที่จำเป็น คือทักษะการฟังค่ะ การฟังที่ดีต้องฟังแล้วจับใจความให้เข้าใจได้ แปลความไม่ผิด การฟังที่ดีคือจดจ่อกับสิ่งที่เขาพูด ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูด ให้เกียรติเขาค่ะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้ คนที่เขาพูดอยู่หรือคนที่กำลังบอกคุณอยู่ เขาจะบอกเรื่องราวจริงๆให้คุณ เพราะว่าคุณกำลังฟังอย่างตั้งใจ สมมุติว่าคุณเป็นแม่ค้าค่ะ แล้วคุณไปหาลูกค้า แต่คุณพูดแต่เรื่องที่คุณอยากจะพูดนำเสนอเฉพาะด้านของคุณ สินค้าดีแบบนี้ ตัวฉันเก่งแบบนี้ ฉันมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ ถามว่าผู้ฟังหรือลูกค้าของคุณ นึกถึงคุณแบบไหนคะ อ๋อ ไม่ได้รู้เรื่องราวของฉันเลย ไม่ได้ฟังสิ่งที่ฉันจะพูดเลย เธอเก่ง เธอมีความสามารถ สินค้าเธอดี แต่เธอไม่รู้ว่าจริงๆแล้วปัญหาของฉันอยู่ตรงไหน ถ้าคุณไม่รู้จักฟัง ลูกค้าก็ไม่ให้ความสำคัญกับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นทักษะที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น คือทักษะการฟังค่ะ คุณต้องฟังอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเอาใจใส่ ฟังอย่างให้เกียรติ ฟังอย่างยอมรับการเป็นตัวตนจริงๆของเขา เข้าใจเขาให้มากที่สุด แล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ และ 7 ทักษะนี้ค่ะ พี่ตกผลึกจากการฟังคนประสบความสำเร็จ อ่านหนังสือหลายๆเล่ม แล้วทักษะการใช้ชีวิตจากประสบการณ์ของตนเอง รวบรวมมาเป็นพอดแคสต์บทนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ฟังเพื่อนๆน้องๆ หรือพี่ๆ ได้นำไปปรับใช้กับการใช้ชีวิตในโลกทุกวันนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ